โตๆด้วยนะคะ กุ้งก็ชิ้นโตๆค่ะ ใส่ผักเยอะๆใส่เห็ดด้วยค่ะ แล้วก็ห่อเข้าไปเลยค่ะ ฟู้ดก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชอบน้ำจิ้มแบบส่วนมากเราจะกินกับน้ำจิ้ม สุกี้นะคะ น้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูป เราก็จะใส่ หมูสับนะคะ หมูสับแล้วก็เห็ดเข็มทองใบ ผักกาดขาวนะคะ ลวกค่ะ แล้วก็เราจะมาห่อเลยนะคะ นี่เลยค่ะค่ะแล้วก็ห่อเข้าไปเลยค่ะ คำโตๆ เต็มปากเต็มคำนะคะเพื่อนๆเยอะนะคะ ชอบคำเล็กๆก็ใส่น้อยๆนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่คำโตๆนะคะใส่คำโตๆค่ะ คำสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะพันเข้าไปเลยค่ะผสมกันแล้วก็เอามาห่อใส่ผักกาดขาวที่เราลวกไว้นะคะใส่เห็ดเข็มทองด้วยค่ะ พร้อมที่จะเป็นนึ่งแล้วนะคะ ไปนึ่งก่อนนะคะเพื่อน ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่หมูสับเข้าไป ทำกินเองห่อคำโตๆนะคะห่อคำโตๆใหญ่ๆค่ะ นี่เลยเพื่อนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ ห่อคำโตๆด้วยนะคะกุ้งก็ชิ้นโตๆค่ะ ใส่ผักเยอะๆใส่เห็ดด้วยฟู้ดก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชอบน้ำจิ้มแบบส่วนมากเราจะกินกับน้ำจิ้ม สุกี้นะคะน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูป ห่อสุดท้ายแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ หมูสับนะคะหมูสับแล้วก็เห็ดเข็มทองเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีเห็ดเข็มทองนะคะเห็ดเข็มทอง หมูสับนะคะหมักเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีเห็ดเข็มทองนะคะเห็ดเข็มทอง หมูสับนะคะหมักเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ ปกติเราจะใช้กะหล่ำปลีนะคะวันนี้เราใช้ผักกาดขาวค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ แถมอีกห่อนึงนะคะแถมค่ะ นี่เลยค่ะ ปกติเราจะใช้กะหล่ำปลีนะคะวันนี้เราใช้ผักกาดขาวค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะหมูห่อผัก นะคะห่อผักหมูกับกุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ ห่อคำโตๆด้วยนะคะกุ้งก็ชิ้นโตๆค่ะ ใส่ผักเยอะๆใส่เห็ดด้วย สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำอาหารคลีนนะคะวันนี้จะห่ออาหารคลีนกันค่ะมาดูกันเลยนะคะ ซีฟู้ดก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชอบน้ำจิ้มแบบส่วนมากเราจะกินกับน้ำจิ้ม สุกี้นะคะน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูป ใส่หมูสับเข้าไป ทำกินเองห่อคำโตๆนะคะห่อคำโตๆใหญ่ๆค่ะ นี่เลย เราห่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำอาหารคลีนนะคะวันนี้จะห่ออาหารคลีนกันค่ะมาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ห่อเข้าไปเลยค่ะ ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ห่อคำโตๆด้วยนะคะกุ้งก็ชิ้นโตๆค่ะ ใส่ผักเยอะๆใส่เห็ดด้วย นี่เลยค่ะ ปกติเราจะใช้กะหล่ำปลีนะคะวันนี้เราใช้ผักกาดขาวค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ แถมอีกห่อนึงนะคะแถมค่ะ คำโตๆ เต็มปากเต็มคำนะคะเพื่อนๆค่ะผสมกันแล้วก็เอามาห่อใส่ผักกาดขาวที่เราลวกไว้นะคะใส่เห็ดเข็มทองด้วยค่ะ พร้อมที่จะเป็นนึ่งแล้วนะคะ ไปนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆนี่หนึ่งห่อแล้วนะคะ นี่เลยจ้า ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ แถมอีกห่อนึงนะคะแถมค่ะ นะคะแล้วเราก็จะมาปรุงเอา สับกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะใส่มะนาวเข้าไปเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยมากนะคะกับผักฟู้ดก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชอบน้ำจิ้มแบบส่วนมากเราจะกินกับน้ำจิ้ม สุกี้นะคะน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูปค่ะผสมกันแล้วก็เอามาห่อใส่ผักกาดขาวที่เราลวกไว้นะคะใส่เห็ดเข็มทองด้วยค่ะ พร้อมที่จะเป็นนึ่งแล้วนะคะ ไปนึ่งก่อนนะคะเพิ่งเอาไปนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเอามา จัดใส่จานนะคะกินกับน้ำจิ้มแล้วแต่เราชอบนะคะชอบน้ำจิ้มแบบซี นี่เลยค่ะ ห่อคำโตๆด้วยนะคะกุ้งก็ชิ้นโตๆค่ะ ใส่ผักเยอะๆใส่เห็ดด้วย แถมอีกห่อนึงนะคะแถมค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำอาหารคลีนนะคะวันนี้จะห่ออาหารคลีนกันค่ะมาดูกันเลยนะคะ นี่ นะคะแล้วเราก็จะมาปรุงเอา สับกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะใส่มะนาวเข้าไปเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยมากนะคะกับผักค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะหมูห่อผัก นะคะห่อผักหมูกับกุ้งนะคะ ใส่หมูสับเข้าไป ทำกินเองห่อคำโตๆนะคะห่อคำโตๆใหญ่ๆค่ะ นี่เลย เราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำอาหารคลีนนะคะวันนี้จะห่ออาหารคลีนกันค่ะมาดูกันเลยนะคะ นี่ ห่อคำโตๆจ้าห่อคำโตๆชอบคำโตชอบคำใหญ่ๆก็ใส่เยอะๆใส่หมูสับเข้าไป ทำกินเองห่อคำโตๆนะคะห่อคำโตๆใหญ่ๆค่ะ นี่เลย แถมอีกห่อนึงนะคะแถมค่ะคำค่ะแล้วก็ห่อเข้าไปเลยค่ะ ห่อคำโตๆจ้าห่อคำโตๆชอบคำโตชอบคำใหญ่ๆก็ใส่เยอะๆค่ะแล้วก็ห่อเข้าไปเลยค่ะ เยอะนะคะ ชอบคำเล็กๆก็ใส่น้อยๆนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า ใส่เห็ดเข็มฟู้ดก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชอบน้ำจิ้มแบบส่วนมากเราจะกินกับน้ำจิ้ม สุกี้นะคะน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูป ใส่คำโตๆนะคะใส่คำโตๆค่ะ คำสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะพันเข้าไปเลยค่ะนะคะใส่พันเข้าไปค่ะพันเข้าไปใน ผักที่เราลวกไว้นะคะ นี่เลยค่ะเราจะไปนึ่งนะคะเราก็จะใส่ หมูสับนะคะหมูสับแล้วก็เห็ดเข็มทอง ห่อสุดท้ายแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ กุ้งด้วยค่ะใส่กุ้งสดด้วยนะคะ ส่วนผักของเรานี่เลย เราลวก ใส่คำโตๆนะคะใส่คำโตๆค่ะ คำสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะพันเข้าไปเลยค่ะ ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ปกติเราจะใช้กะหล่ำปลีนะคะวันนี้เราใช้ผักกาดขาวค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ